สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน หน้าร้อนนะครับ เรามาตรวจเช็คสภาพพัดลมให้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะ แนะนำในหลาย ๆ อย่างที่พัดลมมีปัญหานะครับ เริ่มจาก ตัวปุ่มเปิดปิดตัวนี้นะครับ ถ้าของใครมีปุ่มที่ว่ามันกดลงไปแล้วค้างนะครับเนี่ยครับกดเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรถ้ากดลงไปแล้วค้างแก้ไขง่ายๆนะครับ บางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับข้างล่างนี้ครับ ด้วยปุ่มที่เรากดลงไปเนี่ยมันไป สปริงมันไปค้างนะครับ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปสปริงไปค้างเนี่ยมันก็จะกดไม่ได้ เปิดด้านหลังเข้าไปไปดูในคลิปย้อนหลังเรามีแนะนำให้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ แค่ เปลี่ยนปุ่มข้างล่างเนี่ยให้มัน สปริงมันเข้าล็อกมันก็จะหายนะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ หน้าร้อนนี่ก็พยายามล้างนะครับ ล้างตะแกรงล้างใบพัดพัดลมเนี่ยถอดออกมาล้างง่ายๆครับ คนที่ไม่เคยก็สามารถทำได้ครับเดี๋ยวถอดง่ายๆเลยครับถอดตะแกรงอย่างเงี้ย นี่ครับถ้าถอดเป็นแล้วก็พยายามถอดล้างพัดลมมันก็จะ พัดสะดวกแล้วก็จะ ทำให้พัดลมเย็นนะครับนี่ครับถอดออกมาครับ ตัวนี้หมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับ เวลาเปิดนี่จะตามเข็มนาฬิกา ถ้าเวลาปิดนี่ตามย้อนเข็มนาฬิกานะครับนี่ครับ ส่วนถ้าเกลียวตัวนี้หวานนะครับ เราก็มีวิธีแก้ไขหลายอย่างนะครับ ในคลิปย้อนหลังมีในช่องนะครับ เข้าไปชมได้ครับ เบื้องต้นก็คือใช้ ถ้าเราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนดีฝ่านะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ ใช้ชั่วคราวไปก่อนก็นำพลาสติกนะครับถุงพลาสติกมาสวมตรงนี้ก็ได้นะครับ ถุงพลาสติก บางๆอ่ะเราใส่เข้าไปตรงนี้แล้วไขเข้าไปมันก็จะใช้ได้ชั่วคราวนะครับ หรือไม่ก็ใช้พันเกลียวนะครับ พันเกลียวที่เราใช้กับ ต่อท่อน้ำครับ พันเกลียวท่อน้ำ PVC อ่ะเวลาเราต่อ ท่อก๊อกน้ำอะไรเงี้ยที่เราพันเกลียวเราก็สามารถพันตัวนี้ได้นะครับ พันสัก 2-3 รอบ แล้วก็ตัวนี้ไขเข้าไปก็แน่นได้เหมือนกันครับ เป็นวิธีแก้ไขครับ ส่วนใบพัดนี้ครับ ถ้ามีการแตก เราก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเราจะแก้ไขให้ใช้ได้ไปก่อน ก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็ ใช้กาวเป็นกาวติดนะครับ ติดรอยแตกนะครับ ใช้แป้งโรยนำนิดหนึ่งครับ เอากาวติด เมื่อติดแล้วแห้งเราก็ใช้ เป็น กระดาษทรายนะขัด ก็เสียงจะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าไม่กระดาษทรายขัดก็จะมีเสียงต้าน ก็ใช้ได้ไปชั่วคราวก่อน เมื่อเราเปลี่ยนมีตัวใหม่มาเปลี่ยนก็มาเปลี่ยน นะครับ อย่างละทีละขั้นตอนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เราก็ถอดล้างได้นะครับ ด้วยการถอดอย่างนี้ง่ายๆครับ ถอดตะแกรงหลังนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ วิธีทำให้พัดลมมันเย็นนะครับเนี่ยถอดออกมาอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล้าง นำไปล้าง ส่วนตัวเนี้ยที่มีปัญหาเยอะๆก็ตัวนี้อีกเหมือนกันครับ บางครั้งเนี่ยตัวเนี้ยเราใช้ไปตัวนี้เขาเรียก กะโหลกหลังนะครับ ตัวเนี้ยกะโหลกหลังตะแกรงเนี่ยตัวเนี้ยมันจะหักนะครับ บางทีเราใช้ไปตัวเนี้ยหักก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ถอดออกมาจะมีไขควงนะครับ เป็นไขควงเนี่ย3ตัวบ้าง4ตัวบ้างแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อเราก็ถอดตัวเนี้ยถอดตัวฝากะโหลกตัวนี้นะครับ เอาไปเปลี่ยนได้ก็ตัวหนึ่งประมาณก็ 60-70 บาทแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยตัวนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องทิ้ง ถ้าคนไม่รู้ก็ เจออย่างนี้ก็ตายแล้ว ใช้ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเปลี่ยนตัวเนี้ยกะโหลกหลังเนี่ยไม่กี่บาทครับ 50-60 บาทแล้วแต่ครับ แล้วแต่ยี่ห้อแต่รุ่น เอาถอดตัวเนี้ยไปเปลี่ยน ไปเทียบเปลี่ยนที่ร้านเลยครับ ร้านอะไรมีขายนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยตัวเดือยตัวเนี้ยตัวเดือยที่มันจะไขตัวเนี้ยพอใส่ตะแกรงหลังแล้วก็ไขอย่างเงี้ยตัวเนี้ยหักบ่อยมาก เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ส่วนมาตัวนี้ก็ พัดลมถ้าใครมีปัญหานะครับเนี่ยพัดลมในเวลามันจะคอตก มันจะหัวทิ่มลงมา มันเราจับเงยหน้าขึ้นมาก็มันจะไม่อยู่มันก็จะรูดลงนะครับ ตัวนี้ก็แก้ไขได้ครับง่ายๆครับในคลิป ในช่องมีนะครับ มีวิธีแก้ไขนะครับเราจะบอกง่ายๆครับ เนี่ยไขแค่น็อตตัวเนี้ย ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ครับ1ตัว2ตัวเนี่ยคลายออกมานะครับ ด้วยไขควงตัวเดียวนะครับ มีคลิปให้ดูครับในช่องครับ นี่ครับแล้วเราก็ไข ตัวเนี้ย2ตัวแล้วก็ยกคอตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยเราใช้วิธีตะแคงลงกับพื้นก็ได้นะครับ ตัวนี้มันจะมีสายมันอยู่ข้างในเนี่ยมันสามารถสายมันก็เคลื่อนย้ายได้ยืดได้เราวางกับพื้นนะ เมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะมีเดือยข้างในนะครับ มีไขควงข้างในตัวเดียวนะครับ เราไขข้างในเนี่ยไขให้มันแน่น แค่ไขให้มันแน่นกว่าเดิมนิดหน่อย จับดูนะครับ มันก็จะสามารถ ล็อกได้คอไม่ตก ถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็ลองทำดูนะครับ พัดลมคอตกไม่ยากเลยครับ ไขควงตัวเดียว แล้วก็จับเข้ามาใส่เหมือนเดิมนะสวมเข้ามาให้รอยเดิมแบบนี้แล้วก็เอาน็อต2ตัวเนี่ย น็อตที่มันปีตรงนี้มันจะเป็น4แฉกนะ เนี่ย4แฉกเราไขเข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นครับ วิธีแก้ไขพัดลมคอตก ต่อไปก็ ถ้ามีพัดลมที่ หมุนไม่แรงนะครับ พัดลมใครที่ใช้นะครับ หมุนไม่แรง เปิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3มันจะเบามันจะไม่แรงนะครับ เราวิธีแก้ไขเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนี้ครับ ไขตรงนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะ นี่ครับจะมีไขควงตัวนี้ครับตัวท้ายที่ตวงแล้วก็ตัวหลักข้างบนนี้นะครับ นี่ครับตัวหลักข้างบนนี้มันจะมาไขกับตัวนี้นะครับ พัดลมไม่แรงนะครับดูนะครับนี่นะครับคือตัวเนี้ยเดี๋ยวดูใกล้ๆนะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เขาเรียกคาปาชิเตอร์นะครับตัวนี้ครับเนี่ยมันจะมีตัวเลขนะครับเนี่ย พัดลม16นิ้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้ก็คือ 1.5 นะค่าของมันคือ 1.5 ค่าตัวนี้มันเสื่อมนะครับ ค่ามันเสื่อมมันเป็นได้นะครับถ้าค่ามันเสื่อมก็มันจะทำให้หมุนเบา เราก็เปลี่ยนตัวเนี้ยถอดตัวนี้ง่ายๆครับจะมีน็อตตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวนี้ฮะนี่ครับ มีน็อตตัวนี้ตัวเดียวไขควงนะครับไขออกมาแล้วก็เอาสายมาเปลี่ยนเข้าไปกับตัวเดิมเนี่ย แล้วก็ใช้เป็นบัตรกีเชื่อมก็ได้หรือถ้าไม่มีบัตรกีเชื่อมก็ เอาเป็นก๊อตเทปพันก็ได้นะครับแต่ให้ดีก็บัตรกีเชื่อมตัวนี้นะครับสายนี้สามารถสลับกันได้นะครับไม่เป็นไรครับ ถอดออกมาเนี่ยถอดตัวนี้ออกมามันก็จะออกมาเลยครับไม่ยากครับ ส่วนตัวข้างในนี้ก็จะข้างในนี้จะเป็น พวกพันไดพวกเนี้ย ถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำครับก็คือหลักๆก็คือเอาง่ายๆตัวเนี้ยแต่ตัวนี้ถ้าคนทำเป็นก็สามารถทำได้นะครับแล้วมันก็จะมีตัว ตรงเนี้ยข้างในนี้มันจะมี เทอร์โมฟิวนะครับเทอร์โมฟิวอีกตัวหนึ่งเทอร์โมฟิวตัวนี้ถ้ามัน ค่ามันเสื่อมมันก็ทำให้ไม่หมุนได้ทั้งในนะครับที่มันอยู่กันข้างในเนี่ยจะต้องไขตัวนี้นะครับมาตัวนี้มันก็จะเป็นงานยากหน่อย ถ้าคนไม่เป็นก็ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ทำนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยเราก็สามารถ หยอดตัวนี้นะครับตัวเนี้ย เราหมุนดูเงี้ยถ้ามันฝืดๆแก้ไขเบื้องต้นก็ใช้น้ำมันหยอดได้นะครับน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันพวกน้ำมันจักรแบบเนี้ย สามารถหยอดไปได้แทนจาระบีข้างในนะครับ มันจะมีจาระบีข้างในถ้าเราไม่มีเราก็ใช้น้ำมันเนี่ยหยอดเข้าไปตรงนี้ตรงแกนนี้นะครับ แล้วก็หมุนหมุน นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยตัวนี้นะครับถ้าเรา หมุนอย่างเงี้ยถ้ามันหมุนลื่นๆอย่างเงี้ย หมุนลื่นๆอย่างเงี้ยก็คือ เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับ คาปาซิเตอร์เนี่ยเปลี่ยนได้เลยถ้าตัวนี้หมุนๆนะครับหรือว่าเราเสียบปลั๊กไฟแล้วตัวนี้หมุนหมุนธรรมดานะครับหมุนคือมันเบาๆอ่ะก็เราเปลี่ยนตัวนี้คาปาซิเตอร์แต่ถ้าเราหมุนตัวนี้ไม่หมุนเลยครับแกนฝืดเลย ไม่หมุนเลยเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับบางทีก็ไม่ได้เป็นสาเหตุกับ คาปาซิเตอร์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวข้างในที่ว่าเทอร์โมฟิวค่ามันเสื่อมมันก็ไม่หมุนหรือว่าตัวบูชตัวเนี้ย มันติดนะครับตัวเนี้ยมันติดแน่นเลยก็คือตัวบูชข้างในตัวเนี้ย บูชข้างในนี่ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าคนมีความรู้นะครับ ก็ถอดตัวนี้เข้ามาแล้วก็ถอด ตัวเปลี่ยนข้างในตัวบูชเนี่ย หรือว่าถอดล้างก็ได้นะครับ ตัวบูชแล้วก็จะมีเป็นมันจะมีเป็นเนี่ย คล้ายๆกับ ยางแบบเนี้ยเอาไปเปลี่ยนข้างในแล้วก็ หยดน้ำมัน แล้วตัวนี้ก็จะเอาตัวเก่ามาล้างให้สะอาดก็ได้นะครับ ตัวบูชนี่นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็ ตอนเปลี่ยนก็ใช้จาระบีใส่เข้าไปข้างใน ตัวนี้ก็จะยากหน่อยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหน่อยครับ ว่าเบื้องต้นก็คือหลักๆก็ที่แนะนำให้ดูแบบนี้นะครับ หลักๆก็คือพัดลมต้องล้างทำความสะอาด ให้มันสะอาดนะครับ หน้าร้อนอากาศร้อนๆอย่างนี้เราก็มาแนะนำให้ชมกันนะครับ แก้ไขเบื้องต้นง่าย ๆนะครับ พัดลม เดี๋ยวก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิม วิธีประกอบก็แบบประกอบเข้าไปรูปทรงแบบเดิมนะครับ เรามาแนะนำให้ชมกันนะครับ มีหลาย ๆ คลิปในช่องเกี่ยวกับซ่อมพัดลมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ท่านชมแล้วชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ